สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LifeinIsan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดังเลขเด็ดเลขดังหวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง จริงๆแล้วนะครับบ่าวป้อมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนณปัจจุบันตอนนี้บ่าวป้อม เปิดศูนย์พระเครื่องบ่าวป้อมแล้วก็ทำ YouTube ด้วยหาเลขให้กับพี่น้องนะครับเลขรอบก่อนนะครับ ไล่ตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีพี่น้องหลายท่านถูกนะครับโชคดีนะครับถูกเลขสามเก้าเก้าสามจากที่บ่าวป้อมนำเสนอนะครับจากวัดกุดแห่ ส่วนรอบวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมาก็มีพี่น้องหลายท่านอีกเหมือนกันที่โชคดีนะครับตามข่าวกับบ่าวป้อม แล้วก็ได้เลขจากสางกกอกไปนะครับเจ็ดสามสามเจ็ดก็ยินดีครับกับท่านที่ถูกด้วย นะครับส่วนรอบหน้าเดี๋ยวถ้าบ่าวป้อมมีข่าวจากทางสางกกอกอีกบ่าวป้อมจะมาแจ้งให้พี่น้องทราบ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีหวยซองนะครับอาจารย์ดังนะครับหลักๆที่บ่าวป้อมเคยนำเสนอปรากฏว่าเข้าบ่อย นะครับเช่นอาจารย์ช้างแดง อาจารย์ทับทิมอาจารย์ไพลินหรือแม้กระทั่งพ่อปู่น้องก็เข้าบ่อยเดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับได้หวยซองมาแล้วจะรีบนำเสนอให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรับทราบ ส่วนวันนี้บ่าวป้อมนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับ สิ่งที่อยู่ต่อหน้าบ่าวป้อม หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ หลายท่านสงสัยหรือหลายๆท่านนะครับอาจจะรู้จักหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณอยู่แล้ว นะครับเพราะหลวงปู่สูนย์ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเมตตามาก บ่าวป้อมได้มีโอกาสรู้จักกับหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณตอนช่วงปีที่แล้วตอนที่บ่าวป้อมทำข่าวสางกกอก แล้วตอนนั้นได้มีโอกาสได้คุยกับท่านกำนันที่บ้านวาท่านก็บอกว่าอยู่บ้านเรานี่แหละ มีเกจิดังก็คือหลวงปู่สูนย์ท่านมีเมตตามาก ก็เลยรบกวนให้พ่อกำนันพาบ่าวป้อมไปกราบหลวงปู่สูนย์ หลังจากที่ได้กราบกับหลวงปู่สูนย์ครับพี่น้องเชื่อไหมว่าที่บ่าวป้อมไปเจอ หลวงปู่สูนย์ท่านเป็น พระเกจิที่มีเมตตามากท่านมีอะไรคุยดีให้กำลังใจตลอดแล้วก็เข้าถึงง่ายครับ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากเพราะหลายๆจากหลายๆที่นะครับที่บ่าวป้อมเคยได้ยินมี พระเกจิดังๆหลายๆท่านนี่เข้าถึงยากมากแต่ที่นี่นะครับวัดป่า เป็นวัดป่าวัดบ้าน วัดป่าอิสระธรรม ตำบลยาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครซึ่งหลวงปู่สูนย์ ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ณปัจจุบันนี้ หลายๆท่านก็คงจะ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สูนย์อยู่แล้วอันนี้บ่าวป้อมไม่เล่าเยอะ แต่บ่าวป้อมจะมาเล่าประสบการณ์ที่หลายๆท่าน เคยเจอ จากช่วงที่บ่าวป้อมเคยนะครับทราบหลวงปู่สูนย์ท่านเคยรับกิจนิมนต์ไปที่แม่น้ำท่าจีน ตอนนั้นมีข่าวฮือฮามากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ลงว่ามีพญานาค ขึ้นมาเล่นน้ำหรือมากราบท่าน ก็เป็นที่ฮือฮาไปทั่วประเทศ ด้วยญาณบารมีอันเปี่ยมล้นของหลวงปู่สูนย์ และบ่าวป้อมได้มีโอกาสนะครับนั่ง ไปกราบหลวงปู่สูนย์แล้วก็นั่งคุยกับท่านนะครับท่านก็เคยเล่าให้ฟังสมัยที่ท่าน เดินธุดงค์ไปยังเขตตามชายแดนนะครับสมัยนั้นไทยลาวพม่า เข้าไปในป่าลึกท่านเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นนะครับที่ท่านเข้าไป เดินธุดงค์อยู่ ในขณะที่ท่านจำวัดอยู่ ท่านก็เห็นว่ามีเสือ เสือโคร่งตัวใหญ่สองตัว เข้ามา หวัง ก็ง่ายๆครับเสือเจอเสือเห็นเสือเสือจะมาทำอะไรเสือก็จะมากินนะครับตามภาษาบ่าวป้อม แต่ด้วยความมีเมตตาของท่านท่านได้ นั่งแผ่เมตตาจิต ให้กับเสือร้ายทั้งสองตัว ท่านเล่าให้ฟังว่าจากสีหน้าของเสือที่ดุร้าย กลายเป็นเสือที่ยิ้มแย้มเป็นมิตร และคุกเข่า กราบท่าน ท่านก็ได้ลูบหัวเสือทั้งสองตัวเสร็จแล้วเสือทั้งสองตัวก็เหมือนกราบท่านแล้วก็ลาจากไป จึงเป็นที่มาของคำว่า สยบสองพยัคฆ์ ดัง พระบูชาที่อยู่ต่อหน้าบ่าวป้อมนี้ อันนี้จะเป็นนะครับพระบูชารูปหล่อพระบูชานะครับสยบสองพยัคฆ์นะครับรุ่นแรก หลายๆท่านเอ๊ะบ่าวป้อมมาเล่าอะไรให้ฟัง บ่าวป้อมจะบอกว่าประสบการณ์มีเยอะมาก เชื่อไหมครับพระบูชาองค์นี้นะครับ ปลุกเสกแล้วอยู่ในรถผู้สร้าง ประมาณเดือนสองเดือนได้นะครับที่ผ่านมาครับปรากฏว่ารถผู้สร้างเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำหลายตลบรอบคันนี้ดูไม่ได้เลย แต่ปรากฏว่าผู้สร้าง ไม่เป็นอะไร สุดยอดเหลือเชื่อและยังมีนะครับลูกศิษย์ลูกหาอีกหลายท่านที่นับถือแล้วก็ พกคล้องหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณติดตัวไปตลอด หลายประสบการณ์ที่เกิดเหตุการณ์ฝนตกฟ้าร้อง แล้วอยู่ๆรถจอดอยู่ โชคดีนะครับที่คนขับรถเดินออกมาธุระก่อนแล้วอยู่ๆมีต้นไม้ต้นใหญ่นะครับลมพัดมาทับรถ ด้วยบารมีของหลวงปู่ ทำให้แคล้วคลาดมาได้ นะครับ และในช่วงล่าสุดที่ผ่านมาครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาท่านหนึ่งนะครับขับรถเก๋งสีขาว พลิกคว่ำอ่าบ่าวป้อมเราอ่ารู้สึกจะเป็นรุ่นพยัคฆ์วาใหญ่นะครับเป็นผู้มีจิตศรัทธานะครับนั่งขับรถกระบะเอ้ยไม่ใช่รถกระบะรถเก๋งสีขาวครับมาตามถนนนะครับเส้นอากาศ สกล จนถึงบริเวณนะครับบ้านสี่แยก จากการที่บ่าวป้อมสอบถามนะครับพี่คนนี้ชื่อพี่เพิกนะครับขับรถไปแล้วก็ปรากฏว่าหลับในครับมาช่วงประมาณ สามสี่ ทุ่มแล้วชนเสาไฟฟ้าครับพี่น้อง รถเก๋งคันสีขาวดังกล่าวครับพลิกคว่ำตะแคงหลายรอบ หมุนติ้วแล้วก็มาตะแคงตั้งอย่างเงี้ยพี่น้อง รอบคันนี่ดูไม่ได้ ปรากฏว่ารอดปาฏิหาริย์ พี่น้องเชื่อไหมครับ เป็นลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่ศรัทธาหลวงปู่สูนย์ และก็จากประสบการณ์นี้นะครับย้อนหลังไปทางของพี่หนึ่งนะครับที่เกิดประสบที่เกิดเหตุนะครับรถพลิกคว่ำนะครับนอกจากสยบสองพยัคฆ์แล้วนะครับ พี่หนึ่งก็ยังมี นี่ ที่ติดตัวอยู่คือเหรียญเศรษฐีที่ติดตัวอยู่ อันนี้คือในเรื่องของประสบการณ์เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย มีพี่น้องหลายๆจังหวัดครับอยู่ทั้ง นครราชสีมาทั้งภาคใต้ได้เจอมากับตัวเองแล้วหลายๆประสบการณ์สาธุบุญหลวงปู่คุ้มครอง นี่ครับพี่น้องในมือบ่าวป้อมนะครับอันนี้บ่าวป้อมยกตัวอย่างครับสำหรับรุ่นเศรษฐีนะครับพี่น้องมีพี่น้องหลายท่านนะครับ ได้โชคลาภมาเยอะแล้ว บางท่านนะครับ ไม่ว่าแต่รุ่นเศรษฐี นี่รุ่นสยบสองพยัคฆ์สาม รุ่นนี้ พี่น้องหลายท่านก็ได้โชคลาภมาแล้วจากที่ส่งไปนะครับพี่น้องบอกว่าอุ้ยบ่าวป้อมสามตัวตรงๆเลย อ่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมีหลายท่านนะครับที่บูชาพระหลวงปู่สูนย์กับบ่าวป้อมไปแล้วครับ ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ อ่าถามว่าเยอะไหม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรู้ดีว่าท่านใดถูกหวยคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เลยครับที่ผ่านมาประสบการณ์ถูกหวยมีทั้งลูกค้าท่านหนึ่งครับเช่า รูปหล่อนะครับสยบสองพยัคฆ์นะครับ กับบ่าวป้อมไป เขาก็เล่าให้ฟังเราถูกสองตัวผลแล้วก็ถูกมาเรื่อยๆจำได้ว่าชื่อคุณรุ่งโรจน์นะครับ อยู่ทางกรุงเทพ แล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะครับพี่สมชายก็ถูก เล่าให้ฟัง หลายๆคนสงสัยนะครับเอ๊ะพระทางของหลวงปู่สูนย์ พุทธคุณด้านไหนหลายด้านบ่าวป้อมแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตาค้าขายมหาลาภ อย่างที่อยู่ในมือบ่าวป้อม นี่คือเหรียญรุ่น มหาโชคโภคทรัพย์หนึ่ง ซึ่ง ด้านนี้นะครับเป็นรูป หลวงปู่สูนย์เปิดบาทรับทรัพย์ ส่วนอีกด้านเป็นรูปพระศิวลี ซึ่งพระศิวลีขึ้นชื่อว่าเป็นพระที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ด้านโชคลาภแล้วในเหรียญนี้ก็ยังมีหัวใจพระศิวลีณชาลิติครบ ปลุกเสกสามวาระทั้งปลุกเสกบล็อกเจ้าคุณทัศน์ และปลุกเสกอัญเชิญพญานาค จากปู่เขียวคำชะโนด และวาระสามปลุกเสกใหญ่ที่ วัดป่าอิสระธรรม
ชีวังพระหังกิตโลภิอิตยะ
นะครับโดย หลวงปู่สูนย์จันทวโน
อุมมะนวสโกวินุหมุเตมุตตังมนังสัพพเยบัดนี้ข้าพเจ้าในนาม
ปลุกเสกพร้อมกันกับ สยบสองพยัคฆ์รุ่นสาม ตอนนี้ประสบการณ์ออกมาแล้วครับ จากที่ส่งเหรียญไปปุ๊บนี่หลายๆท่าน ดีใจมากเกิดปาฏิหาริย์นะครับถูกหวยครับพี่น้อง อ๋อเดี๋ยวบ่าวป้อมจะไล่ถามไม่แน่บ่าวป้อมอาจจะไปถามหวยจาก ผู้ที่ได้รับพระไปถ้าได้เลขตัวไหนงวดนี้บ่าวป้อมจะได้เอามาเล่าสู่ให้ เอฟ ซี ฟังไว้เป็นแนวทาง อ่าว่าใครถูกบ่อย พี่น้องดูนะครับ กับบ่าวป้อมตัวนี้นะครับมีสยบสองพยัคฆ์สามนะครับเนื้อทองแดงรุ้งนะครับเนื้อทองแดงรุ้ง เนื้อทองฝาบาท เอาบอกก่อนนะครับเนื้อทองแดงรุ้งนะครับมีการสร้าง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับสร้างแค่ สามพัน องค์ อ่าแจ้ง แล้วก็เนื้ออันปาก้า นะครับสร้างแค่พันกว่าองค์ ท่านใดสนใจติดต่อบ่าวป้อมได้ บ่าวป้อมมีของพร้อมส่ง อ่ะทีนี้บ่าวป้อมมาคุยต่ออันนี้ พระบูชา เจ็ดนิ้วในมือบ่าวป้อมองค์นี้ เป็นเนื้อทองเหลืองลมดำด้านหน้าเห็น เห็นไหมครับหลวงปู่ที่มีเมตตา นั่งอยู่บนเสือสองตัวเป็นที่มาของคำว่าสยบสองพยัคฆ์ รุ่นแรก องค์ที่บ่าวป้อมถือนี้นะครับนอกจากปลุกเสกวาระแรกนะครับที่วัดแล้วก็ยังมีนำนะครับบางส่วนนะครับมาปลุกเสกเป็นวาระที่สอง พร้อมกับรุ่นมหาโชคโภคทรัพย์กับสยบสองพยัคฆ์รุ่นสาม จะเห็นว่ารุ่นที่ปลุกเสกนะครับ จะมี ยันตรง อังสะด้านหน้า นะครับหรือพระพระเบี่ยงนะครับภาษาอีสาน <coughs> แล้วก็ด้านนี้นะครับ มีคำว่าหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ เห็นไหมครับแค่พระบูชายังดูมีเมตตามากสุดยอด ส่วนด้านนี้มีคำว่า วัดป่าอิสระธรรม ด้านหลังนะครับเห็นตัวเลขเป็นหมึกสีทองนะครับเป็นหมึกที่เขียนนะครับไม่ได้ตอกนะครับ อ่า การทำซ้ำดัดแปลงจะยากมาก ด้านนี้ครับตรงมือบ่าวป้อมนะครับนี่เป็นโค้ดตัวที่หนึ่ง ให้ทราบว่านี่ผ่านการปลุกเสกไปแล้ววาระที่หนึ่ง โค้ดตัวที่สอง ให้ทราบว่าปลุกเสกแล้ววาระที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันมาฆบูชา นอกจากนี้นะครับดูด้านใน สุดยอดนะครับมวลสารใต้ฐานของพระบูชา นอกจากนี้นะครับก็ยังมี เหรียญหล่อนำเลิกนะครับสอหนึ่งมูเฉพาะเหรียญนี้ก็ตกเจ็ดแปดพันแล้วครับเฉพาะเหรียญนะครับมวลสารเหล็กไหล พลอยสีต่างๆนะครับนำมาซึ่งสู่ความเจริญรุ่งเรืองเมตตาค้าขายโชคลาภบารมี นะครับ นี่บ่าวป้อมจับนะครับนี่เป็น ทองเหลืองลมดำ ส่วนตรงนี้นะครับ องค์นี้คือกระไหล่เงินครับพี่น้อง สวยมาก สีขาวกระไหล่เงิน ด้านหน้านะครับบริเวณ อังสะนะครับผ้าเบี่ยงนะครับก็จะมียัน เพื่อให้ทราบว่ารุ่นนี้นะครับปลุกเสกสองวาระ ด้านหน้าก็หน้าเสือยิ้มนะครับ ด้านนี้นะครับ จะมีหลวงปู่สูนย์นะครับจันทวัณโณนะครับ อ่า ส่วนด้านหลังเห็นไหมครับ มีสองโค้ด โค้ดตัวที่หนึ่งตรงปลายนิ้วเห็นไหมครับ นี่โค้ดตัวที่หนึ่ง แล้วก็โค้ดตัวที่สอง นี่โค้ดตัวที่สอง รุ่นนี้ถ้ามีสองโค้ดคือมีการปลุกเสกสองวาระนะครับ อ่าแล้วก็ดูใต้ฐาน ใต้ฐานกระไหลเงินนะครับ จะมี ปิดตาเงินล้าน พระปิดตาเงินล้านแล้วก็มวลสารแร่เหล็กไหลแล้วก็พลอย สุดยอดมาก ส่วนเรื่องพุทธคุณไม่ต้องห่วง สุดยอดพุทธคุณท่านใดมีไว้ในครอบครอง ปลอดภัยแคล้วคลาดเมตตาค้าขาย ทำอะไรก็เฮงๆปังๆจากประสบการณ์ลูกศิษย์ลูกหา ของ หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณทั่วประเทศ และอีกอย่างที่บ่าวป้อมแนะนำหลวงปู่สูนย์เพราะบ่าวป้อมก็เป็นศูนย์พระเครื่องสายตรงของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณด้วยเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์สามารถติดต่อบ่าวป้อมได้ ตามช่องทางนี้ หรือติดต่อบ่าวป้อมผ่านทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด Facebook ศูนย์จองพระใหม่ช่องข่าวบ่าวป้อม เพจ วัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ ช่องข่าวบ่าวป้อม ได้ทุกช่องทาง บ่าวป้อมยินดีบริการเปิดจองพระใหม่ จัดหาพระบูชาพระเครื่องหลวงปู่สูนย์ให้กับทุกท่านที่ต้องการ วันนี้นะครับบ่าวป้อมเอาโชคเอาลาภมาฝาก บุญบารมีที่ได้ขอย้อนกลับไปกับผู้ที่ตั้งใจผู้ที่ตั้งใจทำบุญ ส่วนเลขเด็ดหวยเด็ดบ่าวป้อมมีเดี๋ยวบ่าวป้อมจะมาแจ้งให้กับพี่น้องทุกท่านทราบ ที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับอ่าหลายๆคนสงสัยรูปหล่อเท่าไหร่กี่นิ้วนี่บ่าวป้อมตลับเม็ดมาด้วยรูปหล่อเจ็ดนิ้วนะครับแต่บ่าวป้อมวัดได้แล้วประมาณ ฐานนะครับแปดนิ้วนะครับ ด้านหลังนะครับฐานหกนิ้ว ความสูงนะครับประมาณเก้านิ้ว อันนี้คือในส่วนของพระบูชา ครับบ่าวป้อมนะครับฝากพี่น้องทุกท่านนะครับช่วยกันแชร์ นะครับเพื่อเผยแพร่บารมีหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณให้ ก้องทั่วประเทศ อ๋อตอนนี้ลูกค้าบ่าวป้อมไม่ได้มีแต่ในประเทศมีทั้งญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันสิงคโปร์แล้วก็หลายๆประเทศบ่าวป้อมบริการรับ จัดส่งทั่วโลก อ่าจุดเด่นแต่ถ้าท่านใดต้องการออปชั่นเพิ่ม ติดต่อกับบ่าวป้อมได้ นะครับจัดให้ พี่น้องอย่าลืมนะครับ ถ้าพี่น้องชอบนะครับเผยแพร่กันไปเยอะๆนะครับ หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณผู้เปี่ยมบารมี ลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศ ช่วยกันเผยแพร่ได้บุญด้วยกัน และพี่น้องอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปจากบ่าวป้อม แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ